หกพันแล้วนะครับ ตอนนี้วันนี้ ห้าพันเก้าร้อย กว่ากว่าท่านแล้วนะครับนะ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ถึงจะเป็นหลัก ห้าพัน อยู่ก็ตามไม่เป็นไรนะครับ ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันละ สิบ คน ยี่สิบ คน สามสิบ คน บางวันก็ร้อยคนนี่ถือว่าใช้ได้เลย โอเคครับ มาเรียนต่อหน้า เจ็ดสิบห้า กันนะครับ หนังสือเล่มนี้มี แปดสิบ หน้านะครับ วันนี้คุณครูจะไลฟ์สดหรือสตรีมสดได้ถึงหน้า แปดสิบ เลยนะครับ หนังสือหน้า เจ็ดสิบห้า ภาพเป็นอย่างนี้นะครับนะ นั่นก็คือ say the words ให้นักเรียนพูดคำศัพท์ต่อไปนี้นะครับ ให้พูดคำว่า say April please say ให้พูดคำว่า April ก็คือเดือนเมษายน please แปลว่ากรุณา กรุณาพูดคำว่าเดือนเมษายนนะครับ แปลว่าอย่างนั้น หรือจงพูดคำว่าเดือนเมษายนนะครับ นี่นะครับเป็นปฏิทิน April นะครับ April แล้วก็มีคำว่า doll นะครับ D O L L อ่านว่า doll แปลว่าตุ๊กตา ก็ให้นักเรียนพูดคำว่าตุ๊กตานะครับ ไปสไลด์ถัดไป แล้วให้พูดคำว่า pencil นะครับ P E N C I L pencil ป สอง แล้วน่าจะอ่านออกนะครับ ถ้ายังอ่านไม่ออกเดี๋ยวคุณครูแนะอยากจะแนะนำให้ไปดูคลิปการเปรียบเทียบนะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษกับภาษาไทยในช่องของคุณครูนี่นะครับ คุณครูทำไว้ใน playlist ของไวยากรณ์ P นะครับเท่ากับพอพาน E เท่ากับสระเอ N เท่ากับนอหนู C เท่ากับซอโซ่ I เท่ากับสระอิ L เท่ากับลอลิง ก็เลยอ่านว่า pencil อย่างนี้นะครับ วิธีการอ่านนะ แต่ลูกยังอ่านไม่ออกเนี่ย เพราะว่าป สอง นี่คุณครูไม่ได้เขียนคำอ่านให้นะครับนะ เขียนให้เฉพาะป หนึ่ง Jigsaw puzzle นะครับ Jigsaw ก็คือเนี่ยนักเรียนทราบกันดีนะครับ คนที่รู้จักแล้วนะ หรือบางคนอาจจะไม่รู้จัก ก็คือภาพนะครับ ภาพอะไรก็แล้วแต่ที่เขาตัดเป็นอ่าเป็นเขาตัดอย่างเงี้ยนะครับ ตามรูปลูก แล้วก็เราแกะออกแล้วก็ต่อเข้าไปใหม่ เอามาคละกันแล้วต่อใหม่เขาเรียกว่า jigsaw puzzle นะครับ แปลว่าปริศนาวันปริศนาก็คือให้เรามาเดานะครับ ว่าต่อยังไงให้มันถูกต้องนั่นเองเขาเรียกว่า jigsaw puzzle นะครับ คุณครูก็เลยแปลให้ว่าปริศนาจิ๊กซอว์แต่คนทั่วไปก็จะเรียกว่าจิ๊กซอว์นะครับ That's good นะครับ That's good หมายความว่าทุกคำนะครับที่พูดมาก็คุณพูดได้ดีแล้ว หรือทำได้ดีมากๆนะครับ That's good นะครับผมก็จบหน้า เจ็ดสิบห้า เหมือนกัน ไปเร็วครับ ไปต่อหน้า เจ็ดสิบหก เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.